ในประวัติศาสตร์มีสิ่งปลูกสร้างมากมายที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นวิหาร ตึก อาคารต่างๆ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่สามารถบ่งบอกเรื่องราวในอดีตได้ดี นั่นก็คือประตูหรือซุ้มประตูเมืองนั่นเอง แต่ประตูเมืองจะมีความสำคัญอย่างไร บอกเล่าเรื่องราวด้านไหนได้บ้าง วันนี้อับดุลจึงได้ทำการคัดเลือกประตูเมืองมาให้ทุกท่านได้ชมกัน กับ 10 ประตูที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์โลก 1. ประตูบรันเดนเบิร์ก ประตูบรันเดนเบิร์กเป็นอดีตประตูเมืองที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 18 เป็นประตูชัยที่สร้างแบบสถาปัตยกรรมฟื้นฟูคลาสสิก และปัจจุบันถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีในกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมัน ประตูแห่งนี้เป็นอนุสรณ์ของทางเข้าสู่ถนนอุนเทอร์เดนลินเดน ซึ่งเป็นถนนหลวงที่มีชื่อเสียงมาจากต้นลินเดน เป็นถนนที่ตรงไปสู่พระราชวังเมืองของพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรปรัสเซีย ซึ่งพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮมที่2แห่งปรัสเซีย ทรงมีรับสั่งให้สร้างประตูบรันเดนเบิร์กเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ ใช้เวลาสร้างตั้งแต่ปี 1788 ถึงปี 1791 โดยนายคาร์ล กอตฮาร์ด แลงฮาน และได้รับความเสียหายในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 ต่อมาประตูบรันเดนเบิร์กก็ได้รับการบูรณะจนเสร็จสิ้นในช่วงปี 2000 ถึงปี 2002 โดยมูลนิธิอนุรักษ์อนุสาวรีย์เบอร์ลิน 2. ประตูสู่อินเดีย หรือ Gateway of India ประตูสู่อินเดีย หรือ Gateway of India เป็นอนุสาวรีย์ซุ้มประตูโค้งแบบประตูชัย สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการเสด็จเยือนนครมุมไบของพระเจ้าจอร์จที่ 5 และพระนางมาเรียแห่งเทค เมื่อปี 1911 ณ บริเวณอพอลโลบันเดอร์ ใช้เวลาสร้างสำเร็จในปี 1924 ตั้งอยู่ในทิศใต้ของนครมุมไบ และหากมองลอดออกจากซุ้มประตูไปก็จะพบเห็นกับทะเลอาหรับ จนหลายๆคนมักจะเรียกที่นี่ว่าเป็นทัชมาฮาลแห่งมุมไบ ซึ่งในปัจจุบันซุ้มประตูนี้ก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองเลยทีเดียว 3. Meridian Gate ประตูเมริเดียนหรือประตูอู่เหมินตั้งอยู่ทางทิศใต้ใกล้กับประตูเทียนอันเหมินตามความเชื่อที่ว่าพระราชวังคือศูนย์กลางของจักรวาลสวงสวรรค์เส้นที่ลากผ่านกึ่งกลางคือเส้นศูนย์สูตรประตูจึงมีชื่อเรียกตามนี้ โดยในอดีตทางเข้าประตูอู่เหมินช่องประตูใหญ่ตรงกลางจะเป็นทางเสด็จของจักรพรรดิและจักรพรรดินีที่มีโอกาสผ่านประตูนี้แค่ครั้งเดียวคือวันอภิเษกสมรส แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือผู้ที่ทำคะแนนสอบจอหงวนคะแนนสูงสุด 3 คนแรกจะได้ผ่านเข้าประตูนี้เพื่อเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิ ส่วนประตูเล็กทิศตะวันตกสำหรับสมาชิกราชวงศ์และทิศตะวันออกสำหรับขุนนาง ประตูที่เหลือสำหรับข้าราชการทั่วไป และบริเวณลานหน้าประตูนี้เคยมีการทำโทษขุนนางที่ทำผิดโดยการเฆี่ยนตีเช่นกัน 4. Arc de Triomphe de l'Etoile ประตูชัยฝรั่งเศส หรือเรียกเต็มๆว่า Arc de triomphe de l'Etoile เป็นผลงานสถาปัตยกรรมที่ออกแบบโดยชองชาวแกลงมีอายุกว่า 200 ปี สร้างขึ้นในปี 1806 หลังจากที่จักรพรรดินโปเลียนที่ 1 ได้รับชัยชนะจากยุทธการอัลสเตอร์ลิตใช้เวลาก่อสร้างยาวนานกว่า 30 ปี เสร็จสิ้นในรัชสมัยพระเจ้าหลุยส์ฟิลิปเมื่อปี 1833 ถึงปี 1836 ภายในเราจะเห็นเป็นรูปแกะสลักลอยตัว ซึ่งบ่งบอกเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ การปลุกใจรวมทั้งสดุดีการเสียสละแก่วีรชนทหารกล้าที่ทำเพื่อประเทศฝรั่งเศส ต่อมาถูกตั้งเป็นอนุสรณ์ของทหารฝรั่งเศสในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 ซึ่งในปัจจุบันยังเป็นสุสานของทหารนิรนามที่ทำเพื่อประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย 5. Buland Darwaza Buland Darwaza เป็นประตูชัยที่ตั้งอยู่บริเวณกำแพงฝั่งทิศใต้ของมัสยิดชามา ภายในบริเวณของเฟเตฮปุระซิกรี โดยมีขนาดใหญ่โตถึง 54 เมตรจากบริเวณด้านนอก และค่อยๆลดหลั่นลงมาจนเหลือขนาดเพียงเท่ามนุษย์ปกติบริเวณด้านใน บริเวณประตูแห่งนี้ถูกต่อเติมขึ้นภายหลังจากการก่อสร้างมัสยิดเสร็จประมาณ 5 ปี ในช่วงประมาณปี 1576 ถึง 1577 เพื่อใช้เป็นประตูชัยสำหรับชัยชนะของสมเด็จพระจักรพรรดิอักปรันต่ออาณาจักรคุชราช บริเวณซุ้มประตูทางเข้านั้นประกอบด้วยช่องโค้งจำนวน 3 แห่ง โดยช่องกลางนั้นมีขนาดใหญ่ที่สุด นิยมเรียกกันว่าประตูเกือกม้า เนื่องจากเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่มักจะตอกเกือกม้าติดลงบนบานประตูขนาดใหญ่ เพื่อเป็นการนำโชคนั่นเอง 6. India Gate India Gate หรือประตูเมืองอินเดีย เป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความมุ่งหมายให้เป็นอนุสรณ์แก่ทหารที่พลีชีวิตในสงครามครั้งสำคัญของอินเดีย โดยได้จารึกรายชื่อของทหารที่เสียชีวิตในสนามรบ เช่นทหารและข้าราชการอินเดียและอังกฤษจำนวน 13,516 คนที่พลีชีพในสงครามชายแดนด้านตะวันตกเฉียงเหนือ และสงครามอัฟกันครั้งที่ 3 รวมทั้งทหารอินเดียจำนวน 60,000 นาย ที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่ 1 ส่วนบนยอดของประตูอินเดียสร้างเป็นอนุสรณ์แก่ทหารนิรนาม ซึ่งบริเวณตรงกลางระหว่างประตูจะมีกระถางหินทรายแดงขนาดใหญ่ จุดไฟลุกโชนที่ไม่เคยดับมาตั้งแต่ปี 1932 และมีอักษรจารึกเป็นภาษาฮินดีว่า อมรชวานชโยติ ซึ่งคำว่าอมรแปลว่าผู้ไม่ตาย ชวานคือทหาร และชโยติคือความรุ่งเรืองหรือความสว่างนั่นเอง 7. Ishtar Gate ในสมัยของพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์นั้นได้มีการสร้างกำแพงล้อมรอบกรุงบาบิโลนเอาไว้ โดยมีประตูหลวงที่เรียกว่าประตูอิสซา จุดประสงค์ในการสร้างประตูนั้นเพื่อถวายแก่มหาเทวีอิชา อันเป็นเทวีประจำเมืองและเทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งชาวบาบิโลเนียเคารพนับถือเช่นเดียวกับเทพเจ้ามาดุก ประตูนี้สร้างจากวัสดุประเภทอิฐและเคลือบสีสวยงามมาก มีการแกะสลักเป็นภาพสัตว์ประหลาดที่เรียกว่ากริฟฟิน ซึ่งมีใบหน้าและลำตัวเป็นสิงโต แต่มีปีกเป็นนกอินทรี นอกจากนี้ยังมีลวดลายรูปสัตว์ต่างๆ ประดับอยู่ทั่วไปเป็นระยะ ปัจจุบันกำแพงอิสตาถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์เบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน 8. Arch of Constantine Arch of Constantine เป็นซุ้มประตูที่มีชื่อเสียงในกรุงโรม ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างโคลอสเซียม และเพลาติเนฮิล เป็นสิ่งก่อสร้างที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงชัยชนะของคอนสแตนติน แม็กเซนเทียส อีกทั้งยังเป็นเส้นทางที่จักรพรรดิได้ใช้เดินทางเข้าไปในเมือง หลังจากที่พวกเขาได้รับชัยชนะในการรบกลับมาในศึกสงครามต่างๆ อีกด้วย ปัจจุบันซุ้มประตูนี้ถือเป็นหนึ่งในอนุสรณ์สถานเพียงไม่กี่แห่งจากยุคสมัยของอาณาจักรโรมันที่ยังคงหลงเหลืออยู่นั่นเอง 9. ประตูไซ ประตูไซหรือประตูชัย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองเวียงจันทน์ สร้างเสร็จในปี 1969 เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงประชาชนชาวลาว ผู้เสียสละชีวิตในสงคราม ก่อนหน้าการปฏิวัติของพรรคคอมมิวนิสต์ ประตูชัยแห่งนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารันเวย์แนวตั้ง เพราะการก่อสร้างประตูชัยแห่งนี้ใช้ปูนที่อเมริกาซื้อเพื่อนำมาสร้างสนามบินใหม่ในนครเวียงจันทน์ในระหว่างสงครามอินโดจีน แต่ไม่ทันได้สร้างเพราะอเมริกาแพ้สงครามในอินโดจีนเสียก่อน จึงนำปูนซีเมนต์มาสร้างประตูชัยแทน ลักษณะสถาปัตยกรรมได้รับอิทธิพลของประตูชัยในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เจ้าอาณานิคมในสมัยนั้น แต่ลักษณะของสถาปัตยกรรมก็ยังมีเอกลักษณ์ของประเทศลาวปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน 10. The Gateway Arch The Gateway Arch เป็นซุ้มประตูตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำมิสซิสซิปปี สหรัฐอเมริกา เป็นสิ่งก่อสร้างรูปโค้งที่มีความสูงถึง 630 ฟุต หรือ 192 เมตร นับว่าเป็นซุ้มประตูที่สูงที่สุดในสหรัฐอเมริกาที่ถูกสร้างโดยฝีมือมนุษย์เลยทีเดียว ประตูนี้ถูกออกแบบโดยสถาปนิกชาวอเมริกัน เชื้อสายฟินแลนด์ที่มีชื่อว่าแอโรเซริเนนเมื่อปี 1965 เพื่อระลึกถึงโทมัส เจฟเฟอร์สัน ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐคนที่ 3 และอนุสรณ์นี้ยังได้รับการขนานนามว่าเป็นประตูสู่ตะวันตก ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของเมืองเซนต์หลุยส์นั่นเอง